สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อสายใจพิมพาชโลค่ะ
ค่ะ วันนี้ป้าเปี้ยวอยากจะมาเล่าที่พระเจ้าทำอะไรบ้างคะสำหรับชีวิตป้าเปี้ยว
ได้ค่ะ หมอนัดที่อนามัยนะคะ วันนี้อ่ะ แล้วก็ป้าเบี้ยวก็ไปแล้วก็ไปตรวจเบาหวานไขมันแล้วก็ความดันค่ะ แต่ปรากฏว่าพอป้าเบี้ยวไป ลุงเจเลอธิษฐานเลยค่ะ ถึงพระเจ้า ให้พระเจ้าคุ้มครองป้าเบี้ยวให้น้ำตาลในเลือดลดลง ครั้งก่อนก็ประมาณ190กว่านะ แล้วก็ครั้งนี้ไปตรวจเหลือเชื่อ เพราะคำอธิษฐานของลุงอะไรก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
<laughs> ได้ผล
ค่ะ
เหลือ141ค่ะ
เย
ค่ะ เย้่ป้า
ขอบคุณพระเจ้า
จ้าขอบคุณพระเจ้าค่ะ
พระเจ้ารักษา
แล้วลุงจาเลก็โทรไปหาป้าเบี้ยว โดยที่ อธิษฐานไปแล้วอยากรู้ไง
อืม
ก็ถามว่าน้องเท่าไหร่น้ำตาล
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ป้าเบี้ยวบอกว่าโอ้มหัศจรรย์จังทำไมอ่ะนึกไปแล้วก่อนที่จะไปที่นี้ต้อง200กว่าอยู่แล้ว หรือ100กว่าลาวร้อยแค่ 200ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
พ่อแบบนี้ทุกครั้งเลย
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า141ใจหายว่าเลยตกใจเลยเป็นไปได้เห
อือ
ขอบคุณพระเจ้า
รอเนี่ย
เออค่ะ
<laughs> แล้วลุงเจเลก็บอกว่านี่อันนี้พี่เนี่ยอธิษฐานพระเจ้า
ให้พระเจ้ารักษา
ให้น้ำตาลลดลงเอาไว้ป้าเบี้ยวเนี่ย150พอ
ค่ะ โอ้ได้น้อยกว่านั้น
แต่ไม่ใช่นะป้าเบี้ยวทำไมลดอ๋อมันลดลงอีกอ่ะ 141ค่ะ
เออน้อยกว่าอีก อืม อ่าขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
จ้าขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เย้